น่อไม้สดนะคะเนี่ยหน่อไม้สองหน่อ น้องเขาปอกแล้วเขาก็หั่นแล้วก็ล้าง เอ้ยต้มค่ะ ต้ม แล้วตอนนี้เราก็เอามาเกอะน้ำไว้ให้มันแห้งค่ะ แล้วเขาจะใช้ยอดบวบ พอดีที่บ้านก็มียอดบวบค่ะ ใช้ของที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้พริกขี้หนู ใช้พริกจินดากับพริกขี้หนู แล้วก็ปลาร้า แล้วมีใส่แช่หน่อไม้ที่เราต้มไว้เมื่อกี้เราเกอะให้แห้งนะคะ แช่ให้มันเข้าไปในเนื้อหน่อไม้ วันนี้จะได้ตำราอีกตำราแล้วค่ะ อะไรเหลืองๆอ่ะ
อันนี้เหรอ
อะไร
ข้าวกับพริก
เอาแล้วมัน
เดี๋ยวมันก็อันนั้น
ทำไมมันออกมาเหลืองๆ
มันเข้ากับพริกอันนี้ตำแล้วมัน
ข้าวกับพริกตำกันออกมาเหลืองๆเนี่ยค่ะ แล้วเขาจะคลุกทิ้งไว้นะคะ วันนี้ลาวแท้เลยค่ะป้าน้องจะเป็นคนกินง่ายค่ะ กินได้ทุกอย่างที่แรกน้องเขาก็ไม่กล้าทำบอกทำไปเลยป้าน้องเป็นคนกินง่าย เพราะตอนพ่อเป็นปลัดจังหวัดที่ร้อยเอ็ดอะออกเยี่ยมราษฎรเนี่ย พ่อบอกว่าชาวบ้านจะเอาของดีที่สุด มาให้เรากินเราเป็นตัวแทนรัฐบาล ฉะนั้นอย่าไปแสดงท่าทีว่ารังเกียจเขาต้องกินให้ได้ โอ้โหเขาต้มยำเนื้อเขาเอามดแดงใส่ตายปากชามป้าน้องนั่งมองพ่อก็เตรียมงอนิ้วที่จะหยิกไปที่หนังอะค่ะหนีบไปที่หนังอะมันเจ็บ เราก็ต้องกินทำไม่รู้ไม่ชี้ป้าน้องก็เลยเป็นคนกินง่ายค่ะ สมัยนั้นนะกินหมดไอ้ไข่มดแดงก็กิน ลูกอ๊อดเข้ามาแกงก็กิน ไอ้ตัวหม่อนไหมเนี่ยเขาเอามาให้จิ้มน้ำผึ้งก็ต้องกิน แย้ก็กินกระต่ายปลานกแขกเต้าโอ้ยกินหมดอะค่ะ <laughs> เนื้อจระเข้ป้าน้องยังกินเลย จะเป็นคนกินง่ายค่ะตอนนี้พอไปไหนเนี่ย คนเขาก็บอกกินง่าย เคยไปเที่ยวที่แพร่ แม่เพื่อนเขาบอกไล่เพื่อนให้ไปทำกับไปหุงข้าว แล้วก็ไปทำกับข้าวภาคกลางให้ป้าน้องกิน เพื่อนบอกไม่ต้องทำหรอกไอเนี่ย มันผีเรามาเกิด มันกินได้ทุกชนิดแหละ แล้วนี้แม่เขาถามว่าทำไมกินง่ายนัก เราก็จะเป็นคนอารมณ์ตลกพูดให้มันขำอะค่ะ บอกว่าโลกนี้มันวุ่นวาย กินกินให้มันเป็นให้หมด พอตายไปโยมพบาลถามว่าไอ้นี่กินได้ยังไอ้นี่กินได้ยัง กินแล้วโยมพบาลบอกเออ ไม่ต้องมาเกิดแล้วป้าน้องก็พูดให้มันสนุกสนุกไปค่ะป้าน้องจะเป็นคนมีอารมณ์ขันบางทีพูดอะไรมาคนเขาหัวเราะจนหงิกงอ ก็นี่ค่ะ ก็จะทำให้เรา ไม่แก่เท่าที่ คนอื่นเขาอะค่ะ เพราะเราจะไม่ค่อยเครียด เครียดก็จะเดี๋ยวเดียวโมโหก็เดี๋ยวเดียวค่ะแกงหน่อไม้นะคะ
คะเขาจะ
เก็บมาเอามาตำก็ได้ หรือจะใช้มือขยำขยำได้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อตำเนี่ยน้ำเขาจะออกดีกว่าค่ะ อันนี้มันเป็นผักเย็น ให้ คุณค่า เย็นนะคะ หน่อไม้มันร้อนเขาก็จะใช้เย็นแก้ คนโบราณเขาก็ฉลาดนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็ไปขยำเอาน้ำออกค่ะ แล้วก็ กรองผ่านกระชอนนะคะ มันจะได้ไม่มีกากตำเสร็จแล้วก็มาขยำน้ำแล้วคั้นนะคะ เอากระชอนนี่ กรองกากมันออกนะคะ ตำข้าวเบือกับพริกเสร็จนะคะ ก็เอาน้ำใบยะนางละลายไป ในครกค่ะ ให้มันเป็น เข้ากันนะคะ เราไม่ต้องใส่หมดนะคะ น้ำใบยะนางค่อยๆเติมหรือ ข้าวเหนียว1กำมือนะคะ ล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้ำออกค่ะ เขาใช้ตำลงไป ในเครื่องแกงเพื่อให้น้ำเขาข้นค่ะ ข้าว อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวเบือนี้เขาจะใช้ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้นะคะ แต่อันนี้น้องเขาใช้ข้าวเจ้า ล้างน้ำมาแช่ไว้ แล้วเขาก็ตำกับพริกค่ะ เขาทำแบบธรรมชาติจริงๆค่ะ ไม่ใส่เครื่องอะไรมากมาย ตอนนี้ถ้าเผื่อชาวบ้านจริงๆเขาใส่หนวด บัวไปด้วยค่ะ เวลากินแล้วมันพันเกะกะป้าน้องก็จะเอาหนวดมันออก ค่ะ เนี่ยเขาก็ตำ ใส่พริกจินดาแล้วพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูสวนเขาจะหอม ไม่ใส่พริกขี้หนูสวน
เอาไว้ใส่
ก็ตำ ขี้หนูนะคะพริกขี้หนูสวนกับพริก จินดาเนี่ยค่ะ ใส่ลอยไปหรือว่าเอาไว้กินแก้มค่ะ คนที่ต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ เผ็ดมากก็ต้องพริกขี้หนูสวนเผ็ดน้อยหน่อยก็พริกจินดาเม็ดใหญ่เนี่ยค่ะกินแก้ม ที่แรกเขาเอาแต่สีเขียวป้าน้องทักน้องเขาบอกว่าผักมันเขียวแล้วมันมีเขียวเดี๋ยวหยิบผิดคนกินไม่เผ็ดมาก น้ำใบยะนาง กับน้ำพริกที่ตำไว้นะคะ เราก็ผสมกันแล้วก็ราดไปใน หน่อไม้ที่เราต้มไว้นะคะ เพื่อเขาจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหน่อไม้รสจะได้กลมกล่อมค่ะเวลาต้มนี่อย่าใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟปานกลาง แล้วก็อย่าเพิ่งเติมเครื่องอะไรลงไป เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ ใส่ข้าวเบือไปนะคะสังเกตไหมคะ น้ำเขาจะ ข้นและเหนียวหน่อยๆนะคะไม่ไหลโจ๊กเนี่ยค่ะข้าวเบือจะทำให้น้ำข้นก็แบบแกงป่าเนี่ยค่ะ ใส่ข้าวเบือไปก็ทำให้น้ำแกงเนี่ยข้นข้นนิดหน่อยค่ะไม่มากนะคะ แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกอร่อย กลม
นะคะ
กล่อมค่ะ ตอนนี้ป้าน้องกลัวก้างมันจะ เข้าไปในแกงก็เอา ใส่กระชอนไว้ค่ะแล้วมันโดนความร้อนเดี๋ยวเขาจะละลายเองนะคะ อันนี้ป้าน้องซื้อของญี่ปุ่นค่ะไม่ทราบเขาใช้อะไรไอ้พวกปลาร้าหรือมะขามเปียกไม่ใช้น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะอันนี้ลาวแท้ๆเลยนะคะเขาใส่เกลืออันนี้ป้าน้องก็จะใช้เกลือไอโอดีนค่ะที่เขาขายตามชายทะเลค่ะเป็นถุงๆป้าน้องจะซื้อมาเกลืออันนี้มีประโยชน์นะคะมีธาตุไอโอดีนแท้ๆเลยค่ะไม่ต้องเสริมเข้าไป
เขาจะค่ะ
แล้วก็ วันดีคืนดีเนี่ยป้าน้องก็จะเอาน้ำใส่อ่าง แล้วก็เอาเกลือเนี่ยค่ะ ใส่ไปสักครึ่งถุง แล้วก็อาบ ลงไปแช่อ่างใหญ่ๆแล้วก็สระผม ทางด้านโหราศาสตร์เขาบอกว่าจะล้างอะไรที่ไม่ดีออกจากตัวค่ะแล้วเราก็อธิษฐานไปนะคะแล้วหันเท้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ เราอาบแล้วเราก็ สระผมก่อนจะลงอาบนี่ อาบน้ำข้างนอกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะป้าน้องจะมีอ่างใหญ่ค่ะก็ลงไปแช่ไปอาบไปล้างหน้าสระผมในนั้นค่ะแล้วก็มาล้างน้ำธรรมดาอีกที หรือเวลานั่นก็ใส่น้ำร้อนแช่มือกับเท้าค่ะ มันก็จะทำให้เลือดลม ไหลเวียนนี่คือประโยชน์ของเกลือใส่ไปนะคะ พอเขาชิมได้ที่แล้วก็ใส่ยอดบวบ ไม่มียอดบวบใส่ตำลึงได้ไหม หรือไม่
ได้แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่ชอบ พอดีช่วงนี้ป้าน้องปลูกบวบเยอะเลยค่ะเยอะเลย บางทีต้องตัดทิ้งมั่ง เห็นไหมคะ เนื้อที่ป้าน้องเนี่ยแค่140ตารางวาแต่ก็ปลูกสารพัดเลยค่ะ แทบไม่ต้องซื้อเลยผักซื้อเนื้ออย่างเดียว ข่าตะไคร้ ไอ้ใบโหระพาใบแมงลัก ใบกะเพรา อุ้ยมีสารพัดเลยค่ะสวนป้าน้องอ่ะ ช่วงไหนที่มีคนช่วยนะคะสวนป้าน้องก็จะสวยสะอาดสะอ้านหน่อยช่วงไหนที่ไม่มีคนช่วยนะคะป้าน้องอยู่คนเดียวเนี่ย80กว่าแล้วค่ะ ไหนจะ ตื่นเช้ามาไหนจะ ไปรดน้ำ ไปเดินสนามหญ้าไปถอนหญ้า แล้วก็มาอุ่นกับข้าวทำกับข้าวแล้วก็มา ทำ YouTube ค่ะถ่ายแล้วตัดต่อเนี่ย แล้วก็แถมเช็ดบ้านด้วยมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะบ้านมันก็รกธรรมดาอันนี้เขาใส่ลูกโดดค่ะเขาเรียกลูกโดดทีแรกเขามีแต่สีเขียวป้าน้องบอกผักมันเขียวเดี๋ยวคนกินหลงเอาเม็ดแดงใส่ไปด้วยมันจะได้สวย แล้วก็ชิมให้ได้ที่นะคะ พอทำเสร็จแล้วก็ตักใส่ชามนะคะแล้วเดี๋ยวไปตกแต่งเอาทีหลังนะคะน่ากินไหมคะ นะคะ เอาพริกแดงใส่หน้าอันนึง นะคะ ตกแต่งให้มันสวยงาม แกงหน่อไม้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้แกงลาวแท้ๆเลยค่ะ เขาไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ใส่น้ำปลา เขาใช้แต่ความเค็มของปลาร้าแต่เผอิญปลาร้าที่ป้าน้องซื้อมานี่มันไม่เค็มค่ะเขาก็เลยเพิ่มเกลือค่ะป้าน้องก็จะใช้เกลือที่ แบบชายทะเลเขาขายเป็นถุงๆค่ะมันมีธาตุไอโอดีนป้าน้องซื้อมาไว้ นะคะมากินแกงหน่อไม้กันนะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้อง นะคะขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะแกงหน่อไม้สดเห็นไหมคะ เขาใส่ข้าวเบื่อเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยข้น นั่นนะคะน้ำก็จะข้นพอน้ำใสโจ๊กเนี่ยจะไม่อร่อยอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับหรือเทคนิคอันหนึ่งเป็นภูมิปัญญาอันหนึ่งของชาวบ้านนะคะ มา ชิม แล้วติดตาม ไปดูวิธีทำและเคล็ดลับต่างๆนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะน้องเขาบอกว่าถ้าเผื่อมีชะอมสักนิดนึงมันจะหอมนะคะเขาไม่รู้ว่ามีป้าน้องเลยพาเขาไปเก็บมาเติมค่ะเนี่ยป้าน้องก็ปลูกไว้มันก็ได้พอแก้ขัดนะคะเมื่อก่อนมันเยอะข้างหลังต้นมันแก่แล้วมันจะตายเพิ่ม
สวัสดีค่ะ ชะอมมา
ให้มีกลิ่นหอมของชะอมนะคะ เห็นไหมคะบ้านป้าน้องมีผักแทบทุกชนิด